ครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนเนาะครับเนาะ บ่ไกลบ่ไกลนะครับ ไทยลาวนะครับ ต่างประเทศหรือว่าในประเทศ ครับ มื้อนี้ผมก็ได้พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินนะครับ กับต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเข้าสู่ช่อง 99 นะครับ บ่าวอีสานใต้ Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินของสูงจักหน่อยครับ นั่นก็คือไข่มดแดงครับ แหย่ไข่มดแดงพี่น้อง พอหาอยู่หากิน พอได้อยู่ได้กินบ่พี่น้อง ฝนตกมาได้สองมื้อแล้วครับ บ่รู้ว่าสิไข่หรือยัง สิลองเอาไม้แหย่ๆ เบิ่ง ก็หลายอยู่นะครับ ค่อนข้างหลายอยู่ ฮังก็ได้ ที่ไม้แหย่มันก่อนพี่น้อง จะได้กินบ่ เนี่ย สูงพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ทันไข่ครับพี่น้อง บ่ทันไข่เลย น้ำกู้สา มันมีทางใหญ่ครับ หั้นบ่ทันไข่ เป็นจั่งใด คือฝนตกแล้ว ปกติว่ามันไข่ บ่ไข่พี่น้องเอ้ย หากินหาอยากครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง หาไข่มดแดง ข้องกะปอม ไล่แหย่ไปจั่งซั้นล่ะครับ นี่กะปอมก็เห็นอยู่ ไข่มดแดงฮังน้อยๆ นี่ครับ โอ้ โอ้ บ่ทันไข่พี่น้อง บ่ทันไข่ ไต่เข้ากล้องของกำกัน เอ๊ะ มันคือนั่นไข่เด้อพี่น้อง หลายอยู่นี่ครับพี่น้อง ไข่มดแดงนะ ฮังมดแดง บ่ทันไข่อยู่ จั่งใด น้ำกกหว้ากกหยัง มีแต่ฮังใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ลมสวยๆ ลมเย็นดีครับพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง หาอยู่หากินหน้าแล้ง จั่งใด ลดค่าใช้จ่ายลงจักหน่อย หาไข่มดแดง แต่ว่าคือบ่ไข่เนาะบัดนี้ โอ้ ฮังพี่น้องเอ้ย ฮังโอดโตดเอ็นเตียนอยู่ ฮังหลายคักครับ บ่ทันไข่พี่น้อง เอ๊ะ เป็นจั่งใด โอ้ย คันมันไข่นี่ได้เป็นคุเด้พี่น้อง แต่ฮังใหญ่ๆ บ่ไข่บ่หยัง อ้นต้นเอ็นเต็นอยู่พี่น้อง ฮังมดแดงทั้งนั้นพี่น้อง หันบ่ทันไข่ ไปหม่องใหม่ หาต้นใหม่กันนะพี่น้อง หลายคักครับ หลาย ไข่มดแดงหลายๆ ฮังมดแดงหลายๆ แต่ว่าไข่บ่ทันไข่ บรรยากาศพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝาก ท้องไร่ท้องนาฝากพี่น้องนำกัน หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ฝนตกมา อีสานบ้านเฮา หาแย่ไข่มดแดงไป ผมเบิ่งต้นหว้าต้นนี้ก่อนครับ มีได้บ่ มีบ่ ต้นนี้ก็มีครับ เบิ่งพุ่น แต่ฮังใหญ่ๆ พี่น้อง อันใหญ่แล้วบ่มีไข่จักไข่ เนี่ย บ่มี โอ้ ถือแม่สาวมาเป่าเลยพี่น้องเอ้ย นะ มีแต่โตมัน ไปจังใด เบิ่งต้นต่อไปกันนะ พี่น้อง บรรยากาศเสียงนกเสียงฮ้องกันสนั่นต้นพิน หาไข่มดแดงกินพี่น้องเอ้ย ส่งบ่หมานครับผมมื้อนี้ นี่ฮัง มีแต่ฮังใหญ่ๆ เห็นบ่ไข่ เป็นจังใด คือว่าฝนเพิ่งตกมาได้มื้อสองมื้อ บ่ทันไข่ มันสิไข่ยามใด บ้านเพิ่นคือได้กินแล้ว บ้านเจ้าของคือบ่ เอ้ย มีแต่ฮังเนาะ ฮังใหญ่ๆ แต่ฮังใหญ่ๆ เห็นบ่ มันบ่ไข่ เป็นจังไดวะ โอ้ มีแต่ฮังบ่มีไข่ ต่อไปพี่น้อง ต่อไป หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ครับ หาอยู่หากิน พอได้กินนี่แหละ พอได้กินได้อยาก พุ้นพี่น้อง โอ้ เนี่ยฮังกัดคอกันนะ ต้นหว้าหลายๆ ฮังมดแดงก็หลายอยู่ แต่มันบ่ไข่ว่ะพี่น้องเอ้ย แตกอย่างเดียว นี่ก็ต้นหว้าคือกัน จั่งใด พุ้น ฮัง เลือเทเล่อยู่ฮังมันนะ แหม มีฮังหลายครับพี่น้อง แต่ฮังใหญ่ๆ โอ้ย เอา ลง เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ มีแต่ไข่น้อยๆ โอ้ ผมไปเคาะมันก่อนซะ อีกอาทิตย์หนึ่ง อาจสิได้กินนี่พี่น้อง โอ้ มีแต่ไข่น้อยๆ หลายอยู่เด้อพี่น้อง หลายอยู่ ฮังหลายอยู่ โอ้ ฮังเบิ่งหั่น เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ฮังน้อยๆ เป็นตัวน้อยอะครับ เป็นไข่น้อยแล้ว แต่หั้นบ่ทันไข่ อันใหญ่ อีกวันอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่ อาจสิได้กิน ครับ โอ้ มักอยู่นะ โอ้ พุ้นฮังหนึ่งพี่น้อง อยู่สูงยังฮังใหญ่ครับ โอ้ โอ้ ขอกันนะ นี่ครับพี่น้อง นะ โอนโตนเอ็นเตียนอยู่ โอ้ย ยังบ่ทันเป็นหยังพี่น้อง นี่ แต่ละฮัง มันบ่ทันไข่ครับ บ่ทันไข่ พุ้น น้องเอ้ย โอ้ หลายหลาย โอ้ นี่ยังฮังบักใหญ่เลยครับพี่น้อง น้องเห็นบ่ ครับ ฮังบักใหญ่เลยนี่ก็ได้ โอ้ บ่ทันมี แต่มาหยอฮังมันเล่นซื่อๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ เข้าขา บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดง หาไข่มดแดง หากะปอม หาแย้เด้อ หน้านี่แหม เนี่ย น้อง ฮังโอนต้น โอ้ มันบ่ทันมีอันไข่มันจัง โอ้ แดงขึ้นคอ อันไข่พี่น้อง ผมไปแย่มันมีแต่ไข่อ่อนอ่อนๆ มัน อีกหลายมื้อ อีกหลายมื้ออยู่ เป็นอาทิตย์พุ้นพี่น้อง โอนต้นนี่เตียน โอ้ หลายซะนี่ หลายหลายพี่น้องหลาย พ้อมันละดงมดแดงแล้วบัดนี้ พ้อดงมดแดงแล้วหลายหลาย มีทั้งไงๆ มึงเด้อ เอา อีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่ง ไม่ได้กินอยู่หรอก บรรยากาศอีสานบ้านเฮาก็ได้ โอ้ กกหว้านี่ มดแดงมักอยู่อีหลีตัวละพี่น้อง แน่นอน แน่นอน โอ้ มีแต่ฮังใหญ่ๆ พี่น้อง บ่ทันไข่ บ่ทันไข่ แย่ก็บ่เห็นพอตัว ฮังมดแดง โอ้ ใส่ก้อยปลาก็ดีคักพี่น้องเอ้ย มีแต่ฮังงามๆ ฮังใหญ่ๆ เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนำฮูหนูกับพ่อหนูครับ หนูไง แลงให้นำมาห่าง บ่วงมาห่าง สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลย ท้องไฮ่ท้องนา บ่ไข่ให้จักฮัง ไข่จะเป็นไข่น้อย อีกอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้อง เดี๋ยวที่ผมสิพามาแย่อีกทีหนึ่ง ได้กินแท้ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ ตอนนี้กำลังเป็นไข่อ่อน มันได้อยู่นำกกหว้าเนี่ย มันมดแดงมักเนาะครับเนาะ นี่แต่ฮังใหญ่ๆ อดตัวเนียนเตียนอยู่พี่น้องเลย โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา ตกมาหน้านี่ก็หาอยู่หากินแบบนี้ละ แหย่ไข่มดแดงแน่ ยิงกะปอมแน่ ครับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง โอ้ เบิ่งฮังนี่นะพี่น้องเอ้ย นี่ ฮังบักใหญ่เลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับพี่น้อง คือสิได้กินแน่นอน มันจะฮังใหญ่ๆ โอ้ บ่ได้มันอยู่นำจ่ายเหมียงนี่ตัวพุ่นพี่น้องเอ้ย บ่หมานเลย มาหากินบ่หมานเลย พ้อแต่มดแดง พ้อแต่มดแดงน้อย บ่พ้อมดแดงใหญ่ ก็อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมนะครับผม ช่องเฮาเปิดใหม่ครับ 99 บ่าวอีสานใต้ Channel ครับ ฝากพี่ฝากน้องในช่องนะครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาฝากกันไปนำครับ ครับ อีสานบ้านเฮา โอ้ มาหลายต้น อันนี้ มันจะฮังใหญ่ๆ พี่น้อง มันบ่ทันมีไข่ อ้อ สานี่ก็แห้งหมด โอ้ย ปลาไหลบ่ บ่ได้เอาเสียมมาถือหาปลาไหลนำ โอ้ ดอกตะแบงก็มีพี่น้อง ลมเย็นสวยสวยพี่น้องมื้อนี้ ลมเย็นครับ โอ้ เลยบ่ได้หยังพี่น้อง มดแดงก็บ่ทันไข่ หาแหย่ก็บ่ทันได้ ลัดแลงสิได้กินแลงบ่ล่ะ ลัดเที่ยงก็สิได้กินเที่ยงบ่ <laughs> กินพี่น้องเลย ไข่มดแดง บ่เพิ่นฮังหลายโพด มีแต่ฮังใหญ่ๆ แต่ว่าไข่บ่ทันมี ไข่ต้นน้อยๆ ผมเลยนึกว่ามันเห็นเบิ่งไว้นำกกหว้า โอ้ย มีแต่ฮังใหญ่ๆ พี่น้อง อดโตนเอ็นเต้นอยู่ นี่เลย โอ้ หาอยู่หากินกันไปพี่น้อง แล้วแต่ใครที่มีภูมิปัญญาหากินอีสานบ้านเฮาบ่ว่ากันนะครับ บ่ว่ากัน ผู้ใดได้หากินหยังก็หากินไปนะครับ ได้หยังก็ได้กินสู้กันไป แล้วมื้อแล้วแลงแล้วเว็นไปนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปนำ แต่ว่าผู้ข้ามื้อนี้คือบ่ได้หยังเนาะ <laughs> โอ้ อุตส่าห์พุ่งมาแต่เช้าก่อนหมู่ ย้านเขามาแหย่ก่อน มาบัดแฮง มันบ่ทันไข่อยู่บัดนี้ เนาะ เบิ่งหลายต้นหลายหม่องคือเก่า ต้องคงตั้งไข่อยู่ โอ้ย ยังมีแต่ฮังใหญ่ๆ โอ้ บ่ได้มันชอบอยู่นำกกหว้าเนาะครับ ฮังมดแดงว่ะ เอ้ย แต่ฮังบ่เริ่ม หันบ่ไข่ บอกว่าปีนี้สิได้กินหน่วยติดอก พี่น้อง หอมดอกหว้า หอมดอกหว้า หอมไอดินอีสานบ้านเฮา ห้วยห้วย พี่น้องเอ้ย ตอนซ่อน เดือน 4 เดือน 5 กำลังสิเข้ามา เดือน 5 ผ่านจักหน่อย เดือน 5 ก็ผ่านไป เดือน 6 ย่างเข้าก็ลงสู่ไฮ่สู่นาอีก แล้วบ่เป็นพี่น้องเอ้ย หาอาชีพอีสานบ้านเฮาก็ได้นะครับ พ่อแม่เพิ่นพา เคยพาทำมาพาเฮ็ดไป จั่งใดก็สู้ๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ ให้ตั้งอกตั้งใจครับ ทุกหม่องทุกบ่อนก็ได้นะครับ สู้ๆ กันไป โอ้ บ่ได้ซั่นครับพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ มีแต่ฮังใหญ่ๆ อันบ่มีไข่ สานี่ก็คือสิบ่มีปลาดอก เบิ่งทรงมิดซีรีอยู่ น้ำเขียวปื้อๆ อยู่ เอ้า จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้ก็หาอยู่หากินในส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็บ่หมานว่าสิได้ไข่มดแดงไปลาบไปก้อยก็บ่ได้ทำ ฮังหลายโพดนะครับ แต่ก็มีแต่ไข่น้อยๆ คือผมว่านะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ ร่ำๆ รวยๆ มื้อสองมื้อนี่ก็ขอให้พี่น้องรวยทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สองโต สามโต หกโตก็ได้นะครับ อ่ะ ขอบคุณขอบคุณหลาย สวัสดีครับ